ดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Sundry นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจอกันในการใช้งาน Google Spreadsheet นะครับ ในส่วนของ Query Function Formula นะครับ เรามารู้ว่าการใช้งานคำสั่ง Query นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็เท่าที่ทำมาก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าคลิปแล้วนะครับ ยังมีอีกนะครับ มีเยอะแยะเลยในในในหัวนะครับ ที่จะเอามา ถ่ายทอดให้กับทุกท่านนะครับ ได้ได้ ได้เรียนรู้กันไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับ วันนี้เราจะมาดู Query Function ในส่วนของคำว่า Offset นะครับ Offset โดยปกตินะครับ Offset นะครับ Offset นะครับ Offset เนี่ยเป็น เป็นคำสั่งหนึ่งใน Google Spreadsheet นะครับ ที่คนไม่ค่อยจะได้ใช้งาน เพราะไม่เข้าใจวิธีการใช้งาน นะครับ ในส่วนของคลิปต่างประเทศก็ น้อยที่จะทำคลิปตัวนี้นะครับ ทีนี้เราผมจะเอา Offset เนี่ยมาใช้ในกับ กับ Query นะครับ ซึ่งตอนที่ผมทำ คลิป Query ครั้งแรกนะครับ ผมก็ได้บอกว่า มีอะไรบ้างที่เอามาใช้ใน Query นะครับ ก็จะมี where มี order by group by limit อะไรเยอะแยะมากมาย เหลืออันหนึ่งที่ผมยังเอาไม่เอามาใช้นะครับ ก็คือ offset เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยเรื่องคำว่า offset นะครับ offset ใน offset ใน Google Spreadsheet เอ่อ offset ใน Google Spreadsheet เนี่ย ในส่วนของ Query function นะครับ มันเป็นเหมือนบอกว่าเอ่อฉัน ต้องการ Query ข้อมูลนะครับ โดยที่ไปเริ่มต้นจากจุดนี้คือให้โดดข้ามไป offset อะครับ โดดข้ามไปณจุดจุดนี้ อะไรประมาณนี้ ผมเคยมี use case นะครับ ในการทำงานจริงๆ ในส่วนของของ ตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาเราทำงานกับ Google Spreadsheet ไปอย่างเช่นเราทำ Google Form นะครับ Google Form แล้วมีคนคีย์มาเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ ก็จะตกลงมาที่ Google Sheet เพราะว่าให้บันทึกลงใน Google Sheet วันหนึ่งข้อมูลไปถึง สอง สองพัน สามพัน หมื่น สองหมื่น อะไรเงี้ย ทุกคนก็ไม่อยากดู ไม่อยากไม่อยากเห็นข้อความ ข้อความชุดนี้แล้ว การที่จะไป ไป hide คอลัมน์ไว้ก็ไม่ไม่ถูก ก็เลยต้องทำการ query ดึงข้อมูลมาแยกไฟล์ออกมา แล้วก็ดึงข้อมูลข้ามไฟล์มา ดึงมาเฉพาะข้อมูลที่ตั้งแต่แถวที่ สมมุติว่ามีข้อมูลข้อมูลที่ถูก submit form มา ห้าพัน แถว ผมบอกว่าเอางั้นผมสร้างไฟล์อีกไฟล์หนึ่งไป import range มา query มาเฉพาะ ข้อมูลที่ตั้งแต่ ห้าพันหนึ่ง มาแล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวคำสั่ง offset นะครับจะช่วยช่วยช่วยลักษณะการทำงานแบบนี้ให้เรา เพราะเราจะไม่ต้องดึงข้อมูลอย่างอื่นมา เราจะดึงเฉพาะห้าข้อมูลที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มาเท่านั้นอะไรประมาณนี้ หรือเราจะดึงเฉพาะข้อมูลที่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้มาเท่านั้น limit แค่เท่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ทำได้นะครับ มามาดูว่าทำยังไง ก็คือการโดดข้ามข้อมูลโดยไปดึงเอาข้อมูลที่ลำดับที่เท่าไหร่มา จนถึงลำดับที่เท่าไหร่ นี่คือคำสั่งของ Query F Offset นะครับอ่ะผมทำให้ดูนะครับอ่า Query นะครับ Query อันนี้ผมจะไปดึงประชากรมานะครับ ก็คืออ่า ดี บี นะครับ ดี บี prop ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ เป็นตั้งชื่อไว้ จากนั้นผมบอกว่า select นะครับ select A B C D นี่ก็ select ทั้งหมดนะครับ select A B C D แล้วผมบอกว่า offset นะครับ offset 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 อะไร ผมบอกว่า offset ที่ ยี่สิบ ถ้า offset ยี่สิบ หมายความว่าเขาจะไปเริ่ม query ที่ประเทศที่ลำดับที่ ยี่สิบ เป็นต้นไป จนลงข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับ ลงข้างล่างไปเรื่อยๆ ผมลองดูนะครับปึ๊บอ่ายี่สิบเอ็ด เป็นต้น ยี่สิบ เป็นต้นไปคือลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับ ไปดู raw data เรานะครับ ลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นประเทศอะไร เห็นไหมครับ เขาก็จะเริ่มฝรั่งเศสไปให้เรา นี่คือคำสั่ง offset นะคือเขาจะโดดข้ามไป ถ้าในกรณีที่ข้อมูลเยอะๆ แล้วเราอยากดึงข้อมูลในส่วนที่เราต้องการตั้งแต่ช่วงเวลาไหน ช่วงข้อมูลช่วงแถวที่เท่าไหร่ ลำดับที่เท่าไหร่ไป เราก็ต้องใช้คำสั่ง query พร้อม f offset นี้นะครับ ทีนี้จะบอกว่าเอ้ยลำดับที่ ยี่สิบ ไปมันเยอะไป ฉันต้องการเอาลำดับที่ ยี่สิบ แล้วก็เอาแค่ ยี่สิบ ยี่สิบ แถวเท่านั้น ก็เราสามารถใช้คำสั่งเพิ่มเข้ามาโดยคำสั่งที่เป็น limit เข้ามาได้นะครับคำสั่ง limit การเอา limit เข้ามานะครับ เราต้องมาอยู่ข้างหลังนะครับ เอามาอยู่ข้างหลังตัว offset นะครับ ก็คือ limit อย่างนี้นะครับ limit เท่าไหร่ ผมบอกว่าเอาแค่ ยี่สิบ ลำดับ ผมบอกว่า ยี่สิบ นั่นก็หมายความว่าเขาจะเลือก A B C D มา ยี่สิบ แถว โดยที่มี offset เริ่มที่ offset ตั้งแต่คือ offset ก็คือก่อนหน้านี้ ยี่สิบ แถวไม่เอามานะครับ เห็นไหมครับ ก็ ยี่สิบ ก็จนถึง สี่สิบ นี่คือ ยี่สิบ แถว เราสามารถใช้ในส่วนของ offset ร่วมกับพวก เอ่อ where where นู่นนี่นั่นได้นะครับ ยกตัวอย่างว่าอ่ะผมบอกว่า H E R E where where อะไรครับ where d นะครับ where d นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ล้านแล้วกัน ประชากรที่ ยี่สิบ ล้าน หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านนะครับ เขาก็บอกว่าก็คือเอ่อเลือก เลือก A B C D โดยที่คอลัมน์ D ก็คือประชากรมากกว่ายี่สิบมากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ล้าน โดย limit ไว้ที่ ยี่สิบ และก็ offset ที่ลำดับที่ ยี่สิบ มา หรือลำดับที่ ห้า มาก็ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ว่า เดี๋ยวนะครับ เอ่อลำดับที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ล้าน เอา offset สัก ห้า ดู offset สัก ห้า ได้เปล่า ไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะดึงมานะครับ ดึงมาให้เรา เห็นไหมครับ ลำดับที่ ห้า เห็นไหมครับ ลำดับที่ ห้า ก็คือเรา offset ห้า ก็จะเริ่มจาก หก ไป ยี่สิบ ลำดับ เห็นไหมครับ อันนี้คือใช้คำสั่ง offset นะครับ จริงๆ มันต้อง use case ที่เราต้องใช้จริงๆ ผมได้ใช้ เพราะทำงานการทำงานของผมก็คือบางทีมันเราก็ต้องดึงข้อมูลในส่วนที่เราต้องใช้งาน อันนี้ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้งานในบางกรณีได้นะครับสำหรับ Query Function ในการใช้ฟังก์ชัน Query พร้อม Offset แล้วก็ Limit ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สวัสดีครับ